สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับสุดยอดนักขับ Hino Connect นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีการแข่งขันไปแล้ว สอง เดือนนะฮะมีการเก็บคะแนนกันมาแล้วนะครับเรามาดูกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตอนนี้มีคนที่ได้คะแนนที่ดีมากๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นระดับ top ๆเลย เรามาดูกันว่าเขาใช้เทคนิคในการขับขี่อย่างไรนะครับเราจะไปดูกันนะครับวันนี้ไปครับ โอเคนะครับนี่เราก็มาถึงแล้วนะครับบริษัทเดียสองศูนย์สองศูนย์เป็นจุดจอดรถที่ทางบริษัทเนี่ยมีการจอดรถกันอยู่ที่นี่ที่นี่ดอยอ่างขางนะครับเรามาดูกันว่าที่บริษัทเดียสองศูนย์ศูนย์มีเคล็ดลับอะไรนะครับ มาตามผมมาครับ นี่ฮะเฮียอยู่นี่พอดีเฮียชิสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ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 จะขออนุญาตมาสัมภาษณ์นิดนึง
อ๋อครับผมครับผม
นะครับโอ้โหบรรยากาศสวยมากเลยฮะผมโอ้โหดอยอ่างขางอยู่ตรงนี้เลยนะสุดยอดเลยผมว่าเป็นจุดจอดรถที่สวยงามทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจริงๆขออนุญาตมาสัมภาษณ์เฮียแล้วกันเพราะว่าจะบอกว่าเป็นตัวเต็ง
ครับผม ครับ ผมเป็นตัวเต็งเลยเหรอครับ
เป็นตัวเต็งเพราะว่าเฮียส่งสี่คนแล้วติดหนึ่งในสิบอ่ะถึงสี่คนเลยผมก็อยากจะรู้เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายๆคนเคยบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าโซนพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยมันขับยากถนนหนทางอะไรเงี้ยมันจะโอกาสแข่งชนะมันจะยังไงวิธีการเราไม่เหมือนรถขับหลังถนนธรรมดาทั่วๆไป
อ๋อ ครับผม ครับ
วันนี้ก็เลยอยากจะขออนุญาตมาสอบถามเคล็ดลับเฮียหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเฮียครับ
ครับผมครับผม
โอ้โหนี่นะฮะอันนี้คือโฉมหน้า
สุดยอดนะครับลูก
สุดยอดนักขับ
มือหนึ่งผมเลยนะพวกนี้
โอ้โห สี่คนนี่ส่งตัวแทนมาเลยใช่ไหมเฮีย
มือหนึ่งกันนั้นเลยหนึ่งครับดี
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตหน่อยนะฮะขออนุญาตสัมภาษณ์เทคนิคหน่อยแล้วเคล็ดลับผมว่ามีหลายๆคนเนี่ยเขามองว่าการแข่งขันสุดยอดนักขับ Hino Connect เนี่ยเราวิ่งบนพื้นที่ที่อยู่โซนที่ภาคเหนือผมขนาดขับรถเล็กเนี่ยขับมาชัยปราการยังรู้เลยว่าโอ้โหเหนื่อยใช้ได้นะพี่เส้นทางทั้งคดเคี้ยวทั้งอะไรต่างๆนานาแต่เราบอกว่าเรากำลังแข่งกับคนที่ขับหลังถนนแล้วกันบนพื้นราบแล้วพี่ทั้งสี่ได้เป็นตัวเต็งด้วยเนี่ยขอถามเคล็ดลับหน่อยแล้วกันนะพี่สอบถามหน่อยว่ามีกลเม็ดอะไรกันนะฮะโอเคครับแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปร่มๆหน่อยนะเฮีย
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับไปนี่นะฮะเมื่อกี้อย่างที่บอกนะครับว่านี่ผมอยู่กับเฮียกับซ้อนะครับแล้วก็อย่าเรียกว่าคนขับเลยเราเรียกว่านักขับดีกว่าถ้าระดับนี้ผมเรียกว่านักขับแล้วเพราะว่านี่ตัวเต็งทั้งนั้นเลยเราจะมาถามว่าจริงๆเคล็ดลับของการขับขี่เนี่ยเป็นยังไงนะครับเฮียทำยังไงฮะทำไมลูกทีมถึงเก่งขนาดนี้เฮีย
อ๋อเราเน้นครับเน้นให้เขาขับ นิ่มนวลปลอดภัย
อืมครับ
คือให้ขับช้าไม่ต้องให้ขับไวมากเพราะมันขับไวนี้มันอันตราย
ครับ
ก็คือเราจะกำหนดไว้ว่าเออควรขับอยู่ที่ความเร็วที่หกสิบ
อ๋อ
แล้วขึ้นเขาอะไรเนี่ยให้ค่อยๆขึ้นค่อยๆลงให้ขับแบบนิ่มนวลเพื่อความปลอดภัยเน้นผมเน้นเรื่องนั้น
อืม อ๋อ คือจริงๆไม่ได้ไม่ได้เก่งเฉพาะตัวอย่างเดียวคือเรามีการทำงานเป็นทีมว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่ครับผมคือเวลาทุกคนที่จะมาขับที่บริษัทผมนี่คือเราต้องคัดมาหมดแล้วคือว่าต้อง
อ๋อ อืม
ต้องขับรถนิ่มเท่านั้น
ครับ
ขับไวไม่ไม่ได้เลย
ครับ
เพราะว่าเราฟิกไว้แบบนั้นแล้ว
อ๋อจริงๆหลักๆเนี่ยคือเรื่องของความเร็วเราควบคุมไปแล้วความเร็วเนี่ยมันช่วยเราเรื่องของการประหยัดอยู่แล้วแล้วสองคือมันก็ปลอดภัยด้วยปลอดภัยทั้งกับตัวเรานะครับทั้งพนักงานเราแล้วก็ทั้งผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกัน
ใช่ประหยัดแล้วมันปลอดภัยครับ ครับ
นะฮะทีนี้นอกจากหกสิบเนี่ยผมว่าใครๆก็ขับได้หกสิบมันเยอะแยะไปแต่วันนี้คนที่เข้าแข่งขันครั้งนี้เป็นพันแต่สี่คนนี้เขาเป็นถึงขั้นว่าเป็นตัวเต็งเลยนะตอนนี้เป็นตัวเต็งผ่านมาสองเดือนแล้วเนี่ยคะแนนเขาเนี่ยขึ้นมาเป็นตัวเต็งก็เลยอยากถามว่าแต่ละคนเนี่ยมีเทคนิคการขับยังไงขออนุญาตนะเฮียนะขออนุญาตถามทีละคนนะขออนุญาตครับพี่พี่ชื่ออะไรเนี่ย
ครับผม
พี่คัมภีร์ครับ
พี่คัมพีร์นะฮะ
ครับ
ณัฐพงศ์ครับ
พี่ณัฐพงศ์
สัตยาครับ
พี่สัตยา
จักกี้ครับ
พี่จักรีโอ้โหชื่อนี่เหมือนสี่จตุรเทพเลยนะคล้องจองกันมาเป็นลำดับเลยนะพี่ทีนี้พี่ขับรถมากี่ปีครับพี่ตอนนี้
ตั้งแต่สี่แปดนะครับ
ตั้งแต่สี่แปดอันนี้ทดสอบคณิตศาสตร์ผมด้วย <laughs> กี่ปีแล้วเนี่ยตอนนี้
สิบสิบเก้าฮะ
สิบเก้าปีอ๋อกี่ปีครับพี่
ประมาณสิบเจ็ดปีครับ
สิบเจ็ดปี
ประมาณสิบปีครับ
สิบปีฮะ
สิบกว่าปีนะครับ
สิบกว่าปีเหรอ
ครับตั้งแต่ผมขับตั้งแต่รถคอกจนถึงดันดันดันขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋อคือเราไล่
ใช่
ไล่แรงกิ้งมาเหมือนตะวันฉายนะพี่ค่อยๆไล่ระดับขึ้นมา <laughs> โอเคครับแต่อะไรฮะ
แต่ แต่ขับรถพ่วงนี่ประมาณแปดเดือนอยู่
แปดเดือนอันนี้เขาเรียกว่ามวยพรสวรรค์เขามาแบบเป็นเลยใช่ไหมพี่
ครับ พอมีครับ
อ๋อพอมีนะอ๋อพอมีพรสวรรค์แล้วก็พอมี <laughs> เราเต็มที่เลยชงมาเราซัดเลยเฮ้ยทีนี้ถามว่าเอาแต่ละคนนะผมไม่แน่ใจว่าขับเหมือนกันหรือเปล่าขอถามพี่คัมภีร์ก่อนดีกว่าพี่คัมภีร์เรียกว่ารุ่นรุ่นใหญ่เลยอ่ะรุ่นใหญ่เลยถ้าถ้าเทียบระดับมวยก็แสนชัยอ่ะเอาง่ายๆถูกไหมพี่ยังไงพี่พี่มีเคล็ดลับยังไง
ขับรถก็เน้นนุ่มนวลน่ะ
อ๋อ
นุ่มนวลนั่งนานนอนน้อย
โจ้ เฮ้ยพี่อันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
<laughs> หยอกฮะ
หยอกนะหยอกหยอกหยอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาไปใช้นะอาจจะต้องตัดออกอันนี้ <laughs> อะไรนะพี่ขออีกที
ขับรถนุ่มนวลนะ
อ่านั่งนานไม่ใช่ <laughs> ขับรถนุ่มนวลแล้วอะไรอีกพี่
แต่อะไรนุ่มนวลเนี่ยนะ
เหรอ อ๋อนุ่มนวลเป็นเรื่องหลักคือเราขับความเร็วที่เสมอคงที่และนุ่มนวล
ครับ เน้นความปลอดภัย
ผมก็เน้นความปลอดภัยเป็นหลักครับ
ครับ
วิ่งเอาให้มันปลอดภัยที่สุดนี่แหละครับ
อืมครับ
ของผมก็ออกตัวครับสำคัญออกตัวแล้วก็การเปลี่ยนเกียร์นะครับสำคัญที่สุดต้องนิ่มนวลครับผม
โอ้โห อืมอืม อืมคนนี้ไม่ธรรมดาสุดยอดเลยขออนุญาตแปดเดือนนิดนึงครับ
ของผมนี่ออกตัวนิ่มๆช้าๆใครรีบไปก่อนเลย
อ๋อครับ อ๋อ แต่ว่าจริงๆอ่ะคำว่าการขับขี่ที่เราบอกว่าอยากจะออกตัวนุ่มนวลอะไรเงี้ยจริงๆคนก็อาจจะพูดอย่างนี้ได้แต่ผมเชื่อว่าการที่มันมาอยู่ระดับ top เนี่ยมันต้องมีเคล็ดลับแหละคนอื่นอาจจะไม่ยอมบอกพอดีเห็นพี่เขายอมบอกมาเราออกตัวยังไงพี่
ตัวนี่ไม่ให้เกินโซนสีเขียวอะครับพี่ ขับให้คุมอยู่ในโซนสีเขียวอย่างเดียวครับ
อืม
ไม่ว่าจะออกตัวหรือว่าเปลี่ยนเกียร์ครับ
ครับ แล้วเกียร์ที่พี่เข้ายังไงฮะ
ก็ไม่ข้ามนะครับ ตามเกียร์ปกติเลยครับ
เกียร์หนึ่งนี่ออกเกียร์เกียร์หนึ่งไหม
ออกเกียร์ หนึ่ง ครับผม
หนึ่งสองสามจนถึงแปดไล่มาครบเลยถูกไหม
ใช่ ใช่ครับผม ครับ
อ๋อเพราะว่านี่มันเป็นเรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วยแหละถูกไหมพี่แล้วเราบรรทุกหนักๆเงี้ยขึ้นเขาลงเขานี่ยังไงฮะเนี่ยมันทำยังไงมันถึงประหยัดเพราะคนเขาบอกว่าโอ้โหทางแบบนี้มันต้อง
ใช่
change เกียร์เยอะมันต้องไล่เกียร์มันต้องขึ้นเขาลงเขากินจะกินน้ำมัน
ใช่ครับลง ลงก็อยู่ใน safe zone เหมือนกันครับ อยู่ในโซนสีเขียวเหมือนกัน ไม่ว่าจะลง
อืม
เราก็ดูว่าเราจะลงเขาลูกนี้ในเกียร์ไหนที่จะเหมาะสม เงี้ยครับ
คือการขับเนี่ยเราวางแผนเลยถูกไหมเพราะว่าจริงๆเราขับเราเหมือนเราชินทางใช่ไหมเฮีย
ครับผม เราวิ่งประจำครับพี่
อ๋อเราวิ่งประจำเช่นเวลาเนี้ยเราต้องกะแล้วเราต้องใช้เกียร์อะไรเราจะผ่อนเกียร์อะไรแล้วจริงๆฮีโน่เนี่ยเห็นในบนรถเนี่ยผมวันนั้นเคยขึ้นไปนั่งด้วยทีนึงมันจะมีระบบในการช่วยทำให้เราปลอดภัยประหยัดมากขึ้นอย่างเช่นมีเอ่อเขาเรียกอะไรใช้
ครับ ครับ
engine brake หรือใช้
ชอบเบรกเหรอครับ
เอ่อช็อคเบรกใช่ไหมพี่
ครับผม
อะไรพวกนี้ด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
เราใช้อุปกรณ์ใช้ฟังก์ชันครบเลยไหมของฮีโน่
ก็มีใช้มั่งครับจะอยู่ที่ว่าถนนด้วย
อ๋อ
แล้วก็อยู่ที่เราไป
ครับ
ที่เราจะใช้เหมาะสมหรือเปล่า อย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
อืมครับในฐานะที่เราแบบประสบการณ์เรียกว่าไล่ตามรุ่นพี่ๆติดๆเนี่ยเรามองว่ายังไงฮะเราอยากจะเปิดเผยเทคนิคไงใครเขาบ้างไหมฮะ
เทคนิคผมไม่ค่อยมีครับ ผมก็โอเคครับผม
เหรอฮะ อ๋อคือเราเอาเราลูกพรสวรรค์
ใช่ ถาม
ใช่
ถามถาม
<laughs> ใช่ตลอด
เพื่อน ๆ กันไปทำยังไง ๆ ครับ
อ๋อครับครับอันนี้ไม่ยอมไม่ยอมบอกใครเลยนะว่าว่าเขาเขามีครูมีอะไรเขาบอกเขาเป็นพรสวรรค์นะ
ฮีโน่นะ
<laughs> เราก็ต้องเชื่อเขาแล้วเพราะเขาเขาขึ้นระดับเนี้ยใคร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 ก็
อ๋อ
ต้องเชื่อเขาแหละฮะก็
ศิษย์มีครูจากฮีโน่
ใช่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 ฮีโน่เขามีอาจารย์มาสอนด้วยก็วันนี้ต้องบอกพี่ๆว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่เราแปลกใจเหมือนกันนะว่าตัวเต็งเนี่ยที่จะได้รางวัลครั้งนี้มาอยู่บนภาคเหนือเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเอ้ยทำไมทำไมถึงทำได้ทั้งที่จริงๆเอ่อเรียกว่าข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบเนี่ยคนมองว่าบางทีเราอาจจะเสียเปรียบแต่วันนี้เราทำจนขึ้นมาได้ระดับ
อ๋ออาจารย์
top top เนี่ยเฮียเป็นไงฮะภูมิใจกับนักขับของตัวเองเป็นไงบ้างฮะ
ภูมิใจมากครับ ดีใจมากครับที่ว่าเขาขับรถกันได้ดีจริงๆผมอยากจะให้มีแข่งอย่างนี้ทุกปีเลย
อืมอืม ฮะมันเป็นยังไงฮะ
เพราะว่า ก็เวลาเราแข่งเรทผมนี่สามจุดสองนะ
อืม
เขาก็ทำกันได้แต่ว่าไม่ใช่แค่สามจุดสอง
ครับ ครับ
ทุกคนขับไปสามจุดสองปุ๊บเนี่ยแล้วยังเหลืออีกคันละพันกว่าพันแปดพันเก้า
โอ้โห
ตายละเที่ยว
ครับก็วันนี้เฮียฝากอะไรกับพวกเราหน่อยฮะที่อยากให้เชิญชวนว่าเผื่อทีมงานที่อยากจะเข้ามาแข่งขันหรือว่าลูกค้าท่านอื่นหรือว่าคนที่มีฟีดรถเนี่ยเข้ามาแข่งขันอยากให้เฮียบอกผู้รับฟังหน่อยฮะ
อ๋อแนะนำให้เขามาแข่ง
ครับ
จริงๆแล้วมาแข่งได้ไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้บนเขาของผมเนี่ยก็ยังสู้เขาได้
อืม
ก็ยังติดระดับหนึ่งในห้าในสิบได้อยู่
อ่าอ่า
ทางเรียบเนี่ยก็ไม่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะได้อยู่เพราะขนาดเราบนเขาก็ยังทำได้
ครับ ครับมันไม่ได้เสียเวลาการทำงานเราเลยถูกไหมฮะ
ครับมันไม่ได้เสียเวลาคือเป็นการพัฒนาพัฒนาให้ในองค์กรเราเนี่ยเพื่อจะได้ให้คนขับได้มีคุณภาพด้วยกันทั้งหมด
อืม
จริงๆแล้วให้ทุกบริษัททำแบบเดียวกันหมดก็จะดีเพราะมันช่วยในการปลอดภัย
อืม ครับ
บนท้องถนนด้วย
อ่าโอเคครับ แล้วเราก็เดินทางต่อมายังจังหวัดแพร่ ที่ที่คนขับมีคะแนนสูงเป็นอันดับต้นๆ โดยได้รับเกียรติจากคุณยศธรเจ้าของบริษัท เก้าสิบเก้า Doodle ให้สัมภาษณ์ถึงการส่งพนักงานขับรถเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
แล้วก็เขาก็เหมือนกันน่าจะมีการเชิญชวนพนักงานตอนไปอบรม
ครับอ๋อ
ที่ที่ฮีโน่ที่แพร่
ครับ
เขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะมีโครงการตัวนี้เข้ามาทางโรงงานสนใจเข้าร่วมไหมทางฮีโน่ที่แพร่ก็แจ้งว่าทางเราก็เข้าร่วมได้เดี๋ยวใครต้องการส่งรายชื่อบ้างเราก็ให้พนักงานสมัครใจเองว่าคันไหนอยากเข้าร่วม
อืม ครับ ครับ
เราก็ให้เขาเข้าสมัครครับ
ครับแล้วเฮียมองว่าจริงๆแล้วมันเป็นประโยชน์ยังไงบ้างฮะที่เข้าร่วมในครั้งนี้
ถ้าเกิดประโยชน์ส่วนตัวของของบริษัทเองเลยเนี่ย
ครับ
บริษัทก็จะได้พนักงานที่ขับรถได้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นและเรื่องการประหยัดก็น่าจะประหยัดมากขึ้นเพราะว่าพนักงานจะดูแลรถมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าโรงงานไม่ได้ไปควบคุมหรือดูแลพนักงานมากอย่างทางฮีโน่เองเขาดูแลได้ดีกว่าเขาอาจจะมีระบบอะไรที่ตรวจสอบได้ได้ดีกว่าของที่เราเราดูอย่างเงี้ยครับ
แล้วในกิจกรรมครั้งนี้เฮียมองเห็นว่าพนักงานเขารู้สึกตื่นตัวกันไหมฮะครับ
เขาก็มีมาอวดกันนะครับว่าเออของเขาขับแล้วได้คะแนนประมาณอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็อนาคตเพื่อนก็ที่ที่ทำงานที่เดียวกันก็อาจจะสมัครเพิ่มขึ้นอยากจะลองลงในระบบมากขึ้นผมคิดว่ามันก็การแข่งขันทุกคนก็อยากแข่งให้ชนะ
ครับ อืม อ่าครับ
อยากอยากช่วยกันว่าเป็นยังไงบ้างแตกต่างยังไงบ้างจากที่เขาใช้ปกติกับการที่เขาเข้าร่วมการแข่งขันครับ
จริงๆในงานนี้มันมีเงินรางวัลซึ่งผมว่าในที่หนึ่งเนี่ยมันได้เงินรางวัลสูงสุดถึง ห้าหมื่น
ครับ
ทีเนี้ยพนักงานเขาก็น่าจะเข้ามารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจน่าจะอยากลงแข่งกันด้วยหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่คือไอ้ตัวเรื่องเงินรางวัลเราไม่รู้อยู่แล้วว่าว่าเงินรางวัลมีอะไรบ้างแต่แค่พนักงานเข้าร่วมเนี่ยเราก็ดีใจว่าพนักงานตระหนักเห็นว่าการเข้าร่วมได้ประโยชน์ยังไงต่อทั้งตัวเองกับต่อทั้งบริษัท
อ่า ครับ ครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยพอดีผ่านมาสองเดือนนะครับซึ่งอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วของการแข่งขันซึ่งตอนนี้พนักงานของเฮียเนี่ยติดอันดับเรียกว่าต้นๆเลยซึ่งเป็นตัวเต็งในการชนะในครั้งนี้เฮียเฮียรู้สึกว่ายังไงบ้างฮะ
ครับ ก็ดีใจกับเขาครับ <laughs> ผมคิดว่าของผมก็คงต้องดีครับเพราะว่าอาจจะมีรางวัลเพิ่มให้เขาครับ เขาทำได้ดีอยู่แล้วแล้วก็ต้องสนับสนุนเขาเพิ่มครับ
ฮีโน่ คอนเน็ค สวัสดีค่ะ กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ ใบขับขี่ของคุณถูกต้อง ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะขออนุญาตพี่กิ๊กนะฮะพี่พี่กิ๊กตามสบายเลยฮะพี่ขับตามสบายเลยพี่โอเคผมขออนุญาตนั่งไปเป็นเพื่อนนะพี่กิ๊กขับรถมานานยังครับพี่
ประมาณได้ยี่สิบกว่าปีแล้วครับผม
โอ้ยี่สิบกว่าปีแล้วหน้ายังหนุ่มอยู่เลยนะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
<laughs> พี่แล้วครั้งนี้ที่ลงแข่งเนี่ยอันนี้พี่ทำไมถึงลงแข่งในครั้งนี้ฮะ
อันนี้ไม่ทราบเลยครับผมเรื่องข้อมูลนะครับผม
ครับ
ก็ไม่รู้เลยพอดีทางบริษัทเขาแจ้งมาผมก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ
เหรอ อ๋อ อ๋ออ่าอ่าแล้วก็พอเราลงแข่งเนี่ยพี่ขับยังไงครับเนี่ยทำผลงานได้ดีขนาดนี้
ครับผม ก็ขับตามแบบที่เคยขับนะครับผม
ครับพี่รู้ไหมตอนนี้พี่ได้คะแนนดีขนาดไหน
ไม่ทราบเลยครับ
เหรอฮะโอ้โหเราเป็นอย่างนี้โดยธรรมชาติว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ตอนนี้พี่กิ๊กเนี่ยเป็นตัวเต็งของรุ่นแล้วนะฮะ <laughs> ตื่นเต้นไหมพี่ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตกใจครับ
ตื่นเต้นตกใจพี่อ๋อโอเคนะ
ใช่ครับใช่
นี่ตื่นเต้นตกใจนะ
ใช่
<laughs> นี่รถบรรทุกอะไรบ้างพี่
เส้นก๋วยเตี๋ยวส่งออกอะครับผมครับ
ครับทุกหนักไหมฮะเนี่ย
ทุกหนักบางรอบก็หนักบางหนักบางบางรอบก็ประมาณหนึ่งอะครับผม
ครับหนักนี่คือประมาณกี่กี่ตันฮะรถคันนี้
ก็เกือบ limit ของขนส่งอะครับก็เกือบเกือบยี่สิบห้าครับผมก็ยี่สิบสี่ประมาณยี่สิบสี่ตันนะครับ
ครับ อ๋อ โอ้โห
ครับผมรวมรวมรถนะฮะ
เหรอฮะทางที่ที่พี่ขับเนี่ยทางเขาหรือทางอะไรฮะ
เป็นถ้าขึ้นมาทางเหนือก็จะเป็นช่วงช่วงเขามั่งก็มีครับ
ครับ
ครับผม
เวลาลงเขาที่เราเข้าเกียร์อะไร
ไอ้ลงเกียร์เกียร์ต่ำครับผม
อ่า
ใช่
ไม่ปล่อยนะเกียร์ว่างนะ
ไม่ปล่อยครับไม่เคยเลยครับครับห่วงชีวิตเหมือนกันครับ
อันตรายนะ อืม ใช่ใช่ใช่
ทั้งชีวิตทั้งทรัพย์สินนะครับ
ครับ
มันประเมินไม่ได้แล้วแล้วก็ผู้ใช้ทางร่วมกันนะครับ
มีอะไรฝากถึงคู่แข่งไหมพี่ที่คิดจะแย่งอันดับหนึ่งกับพี่ในตอนนี้
อ๋อไม่มีแล้วครับก็คือต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับครับผม
อ่าไอเราก็เต็มที่อ่ะใช่ไหมพี่
เราก็เราก็เต็มที่ครับ
อ๋อโอเค
แต่ก็มีแอบมีลุ้นๆอยู่เหมือนกัน
น่า
เผื่อฟุก
<laughs> แต่เราทำเต็มที่แล้วยังไงก็ยอมรับอยู่แล้วนะพี่นะโอเคพี่ก็ขอให้ชนะนะพี่
ใช่ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เรายังมีอีก สาม ที่ที่เป็นตัวเต็งในครั้งนี้ จะเป็นที่ไหนบ้าง ขอเชิญคุณไทย พาพวกเราไปกันเลยครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เราจะพาไปดูสุดยอดนักขับของกาญจนบุรีกันนะครับ ว่ามีใครกันบ้าง ไปดูกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และวันนี้เราก็มาอยู่กับบริษัทพร้อมขนส่งนะครับ ในเครือของยงคอนกรีตกันนะครับ ขออนุญาตให้พี่ได้แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะ นันทิยาวงทองดีนะคะ เป็นผู้จัดการขนส่งค่ะ ของพร้อมขนส่งค่ะ
โอเคครับ ผมขออนุญาตเรียกพี่นันนะครับผม ไม่ทราบว่าทางพร้อมขนส่งอะครับมีนโยบายเกี่ยวกับการส่งเสริมการขับขี่หรือว่าพัฒนาทักษะของคนขับยังไงบ้างครับ
ทางพร้อมขนส่งก็มีนโยบายให้อบรมของ Hino Smart Drive อะค่ะ แล้วก็นโยบายของบริษัทเนี่ยก็พัฒนาให้คนรถมีประสิทธิภาพในการขับรถที่ดีขึ้น มีการประหยัดน้ำมัน มีการซ่อมที่น้อยลงอะค่ะ
แล้วอยากสอบถามทางพี่นันว่ากิจกรรมสุดยอดนักขับ Hino Connect ครั้งนี้ครับเป็นประโยชน์ยังไงต่อพร้อมขนส่งบ้างครับ
ดีค่ะ ก็คนรถสามารถทำงานไปด้วย แล้วก็สามารถแข่งขันไปด้วย โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปแข่งในสนามค่ะ
โอเคครับ แล้ววันนี้เราได้โอกาสนะครับมาพบกับตัวแทนนักขับนะครับของทางพร้อมขนส่ง เดี๋ยวเราขออนุญาตไปพบกับพี่คนขับกันเลยนะครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาเจอกับพี่สุดยอดนักขับนะครับของทางพร้อมขนส่งกันนะครับผมพี่สมรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สมรรู้ตัวไหมครับว่าพี่ติดอันดับอยู่ครับผม
ไม่รู้เลยครับ
พี่มีเทคนิคการขับขี่ยังไงบ้างครับ ที่ทำให้ได้คะแนนเยอะขนาดนี้ครับ
ก็การออกตัวรถหรือว่าการใช้เกียร์ต้องให้สัมพันธ์กันครับ ไม่ออกเกียร์กระชาก ต้องใช้ความเร็วแบบพอเหมาะ การเข้าโค้งก็ไม่หักแบบเร็วจนเกินไป ต้องเข้าโค้งตามความเหมาะสมของรถครับ
ครับนี่ขนาดเป็นรถที่จะต้องใช้เครนด้วยนะครับยังคะแนนเยอะขนาดนี้นะครับผมปกติแล้วนะครับต้องวิ่งสินค้าอะไรบ้างครับ
ก็เป็นพวกเสาเข็มแผ่นพื้นครับ เสารั้วประมาณนี้ครับ
ครับผมก็จะเป็นวิ่งงานหนักเหมือนกันนะครับใช่ไหมครับผมแล้วก็เส้นทางที่วิ่งอะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ เส้นทางก็ไกลบ้างใกล้บ้าง แต่การวิ่งก็โอ้โหขรุขระครับ เส้นทางกระโดดรถกระโดดเลยแหละ
โอเคครับ เอารถกระโดดเลยใช่ไหมครับผมครับพี่สำหรับกิจกรรมสุดยอดนักขับ
<laughs> ครับ
Hino Connect แบบออนไลน์นะครับในปีนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีนะครับที่ฮีโน่ให้ความสนใจกับคนขับรถนะครับ เพราะว่าคนขับรถจะได้มีกำลังใจ การเข้าร่วมกิจกรรมเราไม่ใช่ว่าจะไปแข่งเลยนะครับ เพียงแค่ว่าเราทำงานไปด้วยขับรถไปด้วยส่งสินค้าไปด้วย และฮีโน่เขาก็จะดูพฤติกรรมการขับของเราว่าดีหรือไม่ดีนะครับ มันจะเป็นการพัฒนาด้านการขับรถของเราให้ดีขึ้นนะครับ ต้องขอขอบคุณฮีโน่นะครับที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ ขอให้คนขับทุกคนนะครับผมได้ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยและการขับขี่ที่ถูกต้องนะครับ ผมอยากให้ฮีโน่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณฮีโน่มากๆครับ
เอาละครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ชลบุรีนะครับเรามาอยู่กับบริษัทร่วมกิจรุ่งเรืองนะครับผมเป็นบริษัทที่ติดอันดับกันเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมสุดยอดนักขับ Hino Connect ในปีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพบกับผู้บริหารกันเลยดีกว่านะครับไปสัมภาษณ์กันดูนะครับว่าทำไมนะครับทางร่วมกิจรุ่งเรืองนะครับถึงได้ติดอันดับกันเยอะขนาดนี้ไปกันเลยครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับทางผู้บริหารของทางร่วมกิจรุ่งเรืองนะครับครับรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ผมนรินทร์นะครับ ผู้จัดการแผนก transport นะครับ ในส่วนของกลุ่มบริษัทร่วมกิจรุ่งเรืองนะครับ ก็ในส่วนของบริษัทร่วมกิจรุ่งเรืองนะครับ ก็มีนโยบายในเรื่องของการขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็การประหยัดน้ำมันนะครับ โดยมุ่งหวังให้พนักงานทุกคนนะครับ ตระหนักในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็เรื่องของขั้นตอนในการทำงาน รวมทั้งการขับขี่นะครับ เพื่อให้พนักงานเนี่ยเกิดความตระหนักในเรื่องของการขับรถบรรทุกได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเราเองเนี่ยในฐานะเป็นผู้ขับรถบรรทุกใหญ่นะครับ ซึ่งต้องอยู่ใกล้กับในส่วนของประชาชนทั่วไปนะครับ ก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการขับขี่นะครับ เรื่องของการลดในเรื่องของ ซี โอ ทู ด้วยเช่นกัน
เรียกได้ว่านอกจากเคร่งเรื่องความปลอดภัยแล้วยังมีเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับสำหรับนโยบายของทางร่วมกิจนะครับผมโอเคครับแล้วการที่ได้ส่งคนขับมาเข้าร่วมกิจกรรมสุดยอดนักขับ
ใช่ถูกต้องครับผมครับ ครับ
Hino Connect ที่เป็นการแข่งขันแบบออนไลน์ครั้งนี้ครับมีประโยชน์ยังไงกับทางบริษัทบ้างครับ
ในส่วนของการแข่งขันนะครับ ร่วมกิจเราได้เข้าร่วมแข่งขันในเรื่องของ Hino Connect เนี่ยเป็นครั้งที่สองนะครับ ติดต่อกันนะครับ มุ่งหวังให้พนักงานทุกคนนะครับ มีความรู้ความเข้าใจนะครับ ในเรื่องของการขับขี่อย่างประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ถูกวิธีนะครับ โดยได้ความรู้จากในส่วนของ Hino นะครับ เพื่อมาปรับใช้ในการปฏิบัติงานในชีวิตประจำวันครับผม
อืมมีนโยบายในการพัฒนาคนขับอยู่แล้วอย่างต่อเนื่องด้วยเนาะใช่ไหมครับผมแล้วก็เป็นผลดีด้วยนะครับผลพลอยได้จากการที่เราพัฒนาคนขับแล้ว
ถูกต้องครับ ใช่ครับผมครับ ใช่
มาเข้าร่วมแข่งขันนะครับทำให้พนักงานขับรถได้คะแนนดีด้วยนะครับแล้วก็ติดอันดับถึงสามคนเลยนะครับผมในรอบนี้
ครับ ใช่ถูกต้อง ครับ ครับ
นะครับผมเดี๋ยวยังไงผมจะขออนุญาตไปขอสัมภาษณ์พี่คนขับสักหนึ่งท่านนะครับผม
ครับยินดีครับผมครับ
ครับขอบขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับตอนนี้เรามาพบกับพี่อนุรักษ์นะครับยอดนักขับ
สวัสดีครับ
Hino Connect นะครับจากร่วมกิจของเรานั่นเองนะครับผมปกติแล้วพี่ขับรถเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกว่าตัวเองขับรถดีไหมครับช่วงนี้
ก็ ดีครับขับแบบไม่เร่งรีบนะครับพี่ก็ปฏิบัติตามข้อกำหนดของการขับขี่ของบริษัทแล้วก็ขี่ด้วยความระมัดระวังแค่นี้ก็คะแนนมันก็ขึ้นปกติแล้ว
อืม ครับผม อ๋อครับผมก็ได้คะแนนดีเนาะใช่ไหมครับพี่
ครับ ใช่ครับ
ทางบริษัทเขามีนโยบายอะไรมาควบคุมเราไหมเราถึงเราได้ขับดีแบบนี้หรือว่าเราขับดีของเราเองอยู่แล้วครับ
ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากพื้นฐานการฝึกอบรมแล้วก็สองก็เป็นเกี่ยวกับข้อกำหนดของบริษัทนะครับเรื่องของการขับขี่
อืม
อย่างประหยัดน้ำมันเขาก็มีการเทรนอบรมอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ เป็นการปฏิบัติตามข้อกำหนดของบริษัทข้อกำหนดของตัวกฎหมายครับผมในการเรื่องการเว้นระยะห่างแล้วก็
อืม ครับ
การขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ
ครับได้ข่าวมาว่าทางร่วมกิจนี่กฎระเบียบค่อนข้างจะเข้มงวดเลยเป็นไงบ้างครับผม
กฎระเบียบก็เพื่อความปลอดภัยของพนักงานนะครับทั้งในการปฏิบัติงานแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้ด้วยครับผม
อื ม ครับ อ๋อโอเคก็ปลอดภัยกับตัวเราด้วยเนาะใช่ไหมครับแล้วก็ขับได้คะแนนดีด้วยนะครับก็มีลุ้นรางวัลกันนะครับผมโอเคครับแล้วปีนี้เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกว่าตัวเองตั้งใจมากขึ้นไหมครับ
ครับ ก็ปีนี้ตั้งใจอย่างมากเลยครับนะครับแล้วก็เป็นการขับขี่ปีแรกของผมผมก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
แล้วก็มาถึงบริษัทสุดท้ายกันแล้ว เราไปดูกันนะครับว่าเหล่าสุดยอดนักขับ Hino Connect ของเรามีเทคนิคการขับขี่อะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ
ครับก็สไตล์การขับของผมก็คือออกตัวอย่างนิ่มนวลแล้วก็ใช้วัดรอบ ไม่เกินแถบสีเขียวหรือ หนึ่งพัน รอบเบรกอย่างนุ่มนวล ใช้ความเร็วที่เหมาะสมถนนที่เราใช้ครับ ดีมากเลยครับที่ฮีโน่มีกิจกรรมแบบนี้ได้ทำงานไปด้วยแข่งขันไปด้วยรู้สึกดีมากครับอยากให้ฮีโน่จัดกิจกรรมแบบนี้ไปอีกนานๆเลยครับ เยี่ยมครับ
ดีมากเลยครับที่ทางฮีโน่ได้จัดกิจกรรมแบบนี้ทั้งทำงานไปด้วยและขับรถไปด้วยอยากให้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกครับ